พี่น้องชิมลาบปลานำกันเลยจ้ะ อืม อืม ได้การค่ะพี่น้องแซ่บ หอมบักนาวข้าวคั่วคั่วใหม่ๆแซ่บค่ะ สวัสดีจ้า คลิปนี้เนาะค่ะแม่แห้งๆจะพาเพื่อนๆมาทำในเมนูลาบปลาโจกเนาะค่ะเนาะปลาน้ำโขงปลาโจกเนาะค่ะ ตัวนี้เป็นส่วนของเนื้อปลาโจกเนาะค่ะเนาะ ที่แม่บีแล่ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือซีกเดียวนะคะ วันนี้จะทำเพียงซีกเดียว ปลาโจกตัวนี้ได้ต้มไปแล้วในคลิปที่แล้วเนาะค่ะ ต้มไปส่วนของก้างส่วนของเนื้อติดก้างได้ต้มไปแล้วเนาะค่ะ ตัวนี้แม่บีจะมาลาบเนาะค่ะ จะมาซอยแล้วก็ลาบนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยจ้า ตัวนี้นะคะเป็นเนื้อปลาโจก เนื้อเพิ่นสดๆนะคะ ค่ะ ส่วนของเนื้อแม่แห้งๆก็ได้มาซอยหั่นนะคะ หั่นเป็นชิ้นนะคะ เพื่อจะซอย ซอยเอาไปคั่วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แม่แห้งๆสิบ่ซอยชิ้นเล็กมากนะคะ เอาชิ้นประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวถ้าเวลาเราไปรวนเราไปคั่วเงี้ยมันจะเละเนาะค่ะเนาะ เอาชิ้นประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ แม่แห้งๆก็ได้ทำการซอยเนื้อปลาโจกเรียบร้อยนะคะ ชิ้นประมาณนี้เลยไม่ต้องเล็กมากค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมันสิเละเนาะค่ะ ปลาน้ำโขงนี่สิมีความมันเนาะค่ะ มันในโตเนาะค่ะเนาะ สังเกตเส้นขาวๆเนาะค่ะพี่น้อง มันเพิ่นนะเด้ มันปลาน้ำโขง ค่ะพี่น้อง ค่ะแม่แห้งๆก็จะมาคั่วเนื้อปลาเนาะค่ะเนาะ ตั้งกระทะ ตั้งกระทะแล้วก็เติมน้ำเปล่านิดหน่อยค่ะ เพื่อบ่ให้เนื้อปลาติดกระทะเนาะค่ะ จะใส่เนื้อปลาลงไปในกระทะเลยจ้ะ ใส่น้ำปลาร้าค่ะ ลงไปในตอนคั่วประมาณหนึ่งทัพพีค่ะพี่น้อง แม่จะปิดฝาไว้จักหน่อยเนาะค่ะ จ้าเนื้อปลาน่าจะสุกโอเคแล้วค่ะ โอเค สุกแล้ว ที่นี่มาคั่วข้าวคั่วเนาะจ้า คั่วข้าวคั่วใหม่ๆนี่หอมๆเนาะค่ะ ลาบเราจะได้อร่อยแซ่บเนาะค่ะเนาะ ข้าว ข้าวสารข้าวเหนียวก็เม็ดงามงามค่ะพี่น้องเอามาคั่ว ข้าวใหม่ ข้าวใหม่พร้อมค่ะ หอมค่ะ เริ่มเหลืองแล้วค่ะพี่น้องแป๊บเดียวค่ะ คั่วแป๊บเดียวก็สุกแล้วค่ะ เวลาแม่เฮงๆหรือว่าแม่บีนี่เนาะค่ะจะเฮ็ดเมนูลาบเนาะค่ะ แม่แม่แม่บีนี่จะคั่วใหม่เลยนะคะสำหรับข้าวคั่วทุกครั้งนะคะ เพื่อความหอมแซ่บนะคะ เหลืองเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตำในครกเนาะค่ะเนาะ คั่วแล้วก็ตำใหม่นะคะ ข้าวคั่วก็ตำแหลกเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้เรามาเริ่มปรุงกันเลยนะคะ
ใส่พริกป่นลงไปเลยเด้อจ้ะ
ใส่ พริกป่นลงไปเลยจ้า
เริ่มปรุงเลย
ตามด้วยข้าวคั่วนะคะ ที่เราคั่วเมื่อกี้ ใส่ข้าวคั่วลงไปค่ะ โอ้ยหอมค่ะพี่น้อง ต่อไปก็เป็นหอมซอยจ้า ต้นหอมซอยค่ะ บีบน้ำมะนาวลงไปค่ะ น้ำปลาค่ะ คนให้เข้ากันเนาะค่ะเนาะ หอมค่ะพี่น้องหอมมะนาวน้ำปลาข้าวคั่วนะคะ แล้วก็พริกป่นเนาะค่ะ คนเข้าไปนะคะ เข้ากันแล้วหอมหอมค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆค่ะ กินกับลาบค่ะ ผักเยอะๆค่ะ เป็นจั่งใดบ้างคะพี่น้อง เห็นแล้วหิวบ่คะ ลาบปลาน้ำโขงค่ะมื้อนี้ หอมอร่อย รับรองความอร่อยนะคะ เพราะว่าแม่บีปรุงอย่างสุดฝีมือเลยค่ะมื้อนี้ จักคำบ่จ้าพี่น้องกินนำกันเด้อจ้าเด้อ อื้อหือดูในส่วนของผักเนาะค่ะผักกินกับลาบ ปักน้ำน้องสาวเก็บมาฝากเนาะค่ะหน่วยบักใหญ่พี่น้อง เต็มกระทะเต็มหม้อเลยจ้ะพี่น้อง อื้อหือในส่วนของผักนะคะ กินกับลาบแม่เฮงๆมื้อนี้ได้ปักน้ำเนาะค่ะลวกแล้วก็กระเจี๊ยบลวกเนาะค่ะพี่น้อง หวานๆนะคะ กินกับลาบสวัสดีจ้าสำหรับคลิปนี้นะคะ จบเพียงเท่านี้นะคะเนาะแม่แม่เฮงๆคลิปนี้ได้ลาบแซ่บๆมาปั่นพี่น้องกินเนาะค่ะเนาะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ ขอบคุณด้วยใจมากๆ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ